กราบสบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ยินดีเข้าช่องนัทชาแนลอีกเช่นเคยเนาะ มื้อนี้จะพาพี่พาน้องมากินต้มไก่บ้านใส่ใบขามอ่อนพี่น้อง นี่ มาพี่น้องมา นี่ แต่ว่าตอนทำเฮาบ่ได้ถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะ ของแกล้มก็จะมีผักสลัด แล้วก็มีแตงน้อยพี่น้อง แล้วก็จะมีผักชีกับถั่วเนาะ กับบรรยากาศแลงๆ พี่น้อง นี่พี่น้อง ต้มไก่ นี่ กับแจ่วตับเด้อพี่น้องเด้อ แจ่วตับ กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะ ยินดีเข้าช่องนัทชาแนลอีกเช่นเคยพี่น้อง มื้อนี้ก็จะพาพี่พาน้องมากินต้มไก่บ้านใส่ใบขามอ่อนพี่น้อง มาพี่น้องมา นี่ ต้มเองใหม่ๆ เลยพี่น้องนี่ ยังฮ้อนๆ เลยพี่น้อง ใส่ใบขามอ่อน แจ่วตับ มาพี่น้องมา ของแกล้มก็จะมีผักชีเนาะ แล้วก็ผักสลัด แตงน้อยนำพี่น้อง กับบรรยากาศค่ำๆ มาพี่น้องมา ข้าวเหนียวคือเก่าพี่น้อง สดฮ้อนๆ ยามมื้อแลง โอ้ ผักชีก็งามขนาดพี่น้องเอ้ย โอ้ เข้าท่าเป็นหยังพี่น้องนะ บ่ได้กินนี่โดนเติบแล้ว ของมักและผักชี ผักสลัดนี่ครบลำๆเลยพี่น้องเอ้ย แซ่บเป็นแซ่บเลยพี่น้อง อิ่มแล้วพี่น้อง จะได้กะ ขอบมกขอบใจเนาะพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามารับชมเนาะเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกด ไลค์กด Subscribe ให้เนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สบายดี สวัสดีครับ